สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดานะ Mukda Channel ใช้ไพ่ชุดนี้ชุดเก่ามากชุดนี้ <laughs> นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก บางทีอาจจะตรงทั้งหมดก็ได้ หรืออาจจะตรงเป็นบางส่วนก็ได้นะคะ ยังไม่ดูดวงส่วนตัวเนาะ ถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็ทักได้นะคะ หัวข้อวันนี้ เขาคิดถึงเราบ้างไหม ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดถึงเราบ้างไหม ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ คนที่เราถามถึงนะคะ อย่าแยกเป็นสองกอง เอาขอเลือกด้านขวานะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปของยายมุกดา มาเช็คดูดีว่าใครบ้างที่เข้ามาดูยายมุกดา เช็คพลังงานกันก่อน โอ้เก้าดาบ หลายท่านหลายคนอยู่ในช่วงอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งคิดเยอะคิดมากนะคะ นอนไม่ค่อยหลับ กินไม่ค่อยได้ เป็นอะไรนี่ คนธาตุลม สองถ้วย คนที่เราคบอยู่ คนที่เราพูดคุยอยู่ หรือคน อ่า คนคนนี้อาจจะมีทางเลือกอื่น หรือโลกสองใบ อาจจะไม่ได้มีเราแค่คนเดียว หรือตัวเราเองอาจจะมีคนอื่นอยู่ ก็เป็นไปได้ คนธาตุน้ำราชาดาบ บางครั้งบางทีความรักความสัมพันธ์ของเราและเขา นิ่งเงียบไม่อือไม่ฮือ อืม แต่ปากกับใจไม่ตรงกันนะ ถามว่าเขารักไหม รักค่ะ นะคะ นะคะหัวข้อวันนี้คือเขารักไหม เขาคิดถึงไหม ช่วงนี้เป็นอะไรล่ะ อืม หกถ้วย คนธาตุน้ำ เขาคนนี้นะคะ ถึงอยู่ในอาการนิ่งๆ เงียบๆแต่เรากับเขาคู่กันนะคะ หรือความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะคะ เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของเราช่วงนี้ ความรักของเราตอนนี้เป็นอย่างไร เขาคิดถึงไหม หรือคนที่ยังไม่พบไม่เจอคนรักคู่ครองเราจะได้พบได้เจอเนื้อคู่ไหม ความรักเป็นอย่างไรนะคะ อืม ราชาเหรียญ อัศวินเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ จะมีคนจริงจังเข้ามาในชีวิต จะมีคนเดินทางเข้ามาในชีวิต หรือความรักของเราตอนนี้ ให้เวลาซึ่งกันและกันนะคะ มาช้าแต่มาชัวร์นะคะ ยังไม่เร็ว ขยับขยื่นแบบช้าๆ ดูกันไปก่อนนะ รอคอยนะคะ คนคนนี้เขาจริงจังอยู่นะคะ หกเหรียญนะคะ คนที่เราถามถึงหรือคนที่เราพูดเราคุยอยู่ด้วย ช่วงนี้เขาอาจจะมีภาระมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบนะคะ เขาอาจจะมีสองทางเลือกหรือไม่ได้มีเราแค่คนเดียวก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้กำลังคิดกำลังวางแผนกำลังเคลียร์เรื่อง ชีวิตเขาอยู่จะเอายังไงนะใจเย็นๆบางคนแค่รู้ข่าวอะไรสักอย่างเออเบื่อละสิ่งแล้วหลายท่านหลายคนอยู่ในสถานการณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะอาจจะผิดหวังมาหรือเปล่าอาจจะ รอคอยอะไรหรือเปล่านะอาจจะเย็นๆใจเย็นนะคะความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ของเราเป็นอย่างไรเขาเป็นอย่างไรนะเขาคิดถึงเราไหมเนาะอืม นะอัศวินดาบ บางทีเราใจร้อนเกินไปไหมหรือ บางทีเราอาจจะหงุดหงิดนะช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคนคนนี้เขาอยากมาหาเขาอยากมาพบมาเจอเราอยู่นะคะเขาอาจจะกำลังเคลียร์ปัญหาต่างๆจะได้พบได้เจอกันอยู่นะคะเร็วๆนี้เนาะใจเย็นๆถามว่าเขายังรักไหมก็ยังรักอยู่แต่ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอาจจะยังอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนยังไม่ให้สถานะเต็มที่ยังไม่ได้อยู่ในสถานะเบอร์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อยๆพิจารณาค่อยๆเรียนรู้กันไปโอกาสพัฒนามีสูงนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจความรักของเราช่วงนี้ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงอาการแบบนี้อาการหนักอาจจะผิดหวังอกหักหรืออาจจะรู้ว่าเขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียว เลยเสียใจนะคะบางคนอยู่ในอาการนี้คิดเยอะคิดมากหรือที่ผ่านมาอาจจะ เจ็บปวดรวดร้าวเป็นไปได้นะใจเย็นใจเย็น นะคะ กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับนะ กลางคืนนอนไม่ค่อยหลับคิดมาก คิดว่าเขาจะเอายังไงจะไปในทิศทางไหนความรักของฉันนี่ เขาจริงจังไหมเขาจะให้สถานะไหมเอ๊ะคนคนนี้เขาคบเราแบบไหนเออไม่ชัดเจนนะคิดเยอะคิดมากนะคิดไม่ กินไม่ได้นอนไม่หลับเขาบอก ตัวเขาก็ไม่แตกต่างนะคนที่เราถามถึงคนที่เราคิดถึงเขาก็คิดเยอะคิดมากนะคะขอให้ใจเย็นๆบางครั้งบางทีความรักมันอาจจะมาช้ามันไม่มาปุ๊บปับใช่เลยมันอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะ เรามาเช็คสถานการณ์ความรักเราตอนนี้เขาคิดถึงเราไหมเขาคนนั้นนะคะ ว้าว The Sun อืม The Moon และ The Sun เลยนะใจเย็นใจเย็นความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ครั้งนี้จริงจังอยู่นะคะคนคนนี้คนที่เราถามถึงคนที่จะเข้ามาในชีวิตเขาจริงจังอยู่นะคะเพียงแต่ว่ารอจังหวะและโอกาสมันอาจจะไม่ใช่เดี๋ยวนี้เร็วๆนี้หรือวันนี้ อาจจะต้องรอคอย อ่าอย่างน้อยๆภายในสามวันสามอาทิตย์นี้เขาก็จะชัดเจนขึ้นนะภายในสามวันสามอาทิตย์นี้คนที่เรารอคอยเขาจะชัดเจนขึ้นเขาจริงจังกับเรานะคะเขาอยากไปต่อกับเรานะคะขอให้ใจเย็นนะคะบางครั้งบางทีความนิ่งเงียบคือคำตอบนะมันจะไปต่อได้ไหมมีโอกาสไปต่อได้นะคะ บางคน รอคอยแล้วอืมหงุดหงิดเป็นอะไรนะทำไมนะอยู่อย่างนั้นแหละนะคะอาใจเย็นๆนะคะนี่ไงมาอีกแล้ว ถึงจะพูดเนาะอยู่ในช่วงเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง บางคนไม่ค่อยจะไว้ใจอะไรง่ายๆเบื่อเซ็งเอ๊ะทำยังไงฉันอย่างนี้ฉันอย่างนั้น นะฉันอยากจะไปต่อฉันอยากจะเจอรักดีฉันอยากจะเจอรักแท้ความรักของเรานะช่วงนี้เป็นคนมีเสน่ห์อยู่นะมีคนพูดคนคุยมากกว่าหนึ่งคน แต่คนที่จริงจังมีไหมมีจะได้เจอเนื้อคู่ไหมเจอ คนที่เราคุยอยู่นี้ถึงจะนิ่งๆเงียบๆแต่ก็ส่องอยู่นะคะเราส่องเขาหรือเขาส่องเราเป็นไวเวอร์ซ่ากันได้นะคะเป็นไปได้ เราอาจจะส่องเขาก็ได้เขาอาจจะส่องเราก็ได้นะครับ ขอให้ใจเย็นๆไพ่แห่งกาลเวลาออกมาหกดาบให้เวลาซึ่งกันและกันอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรนะคะบางท่านบางคนถึงเขาจะนิ่งๆเงียบๆแต่เขาก็จริงจังนะคะกลับมาครั้งนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้อาจจะจดทะเบียนสมรสแต่งงานนะคะใจเย็นๆช่วงนี้ไม่ว่าคุณหรือเขาอาจจะมีเรื่องยุ่งๆเข้ามาในใจหลายท่านหลายคนเรื่องความรักกำลังยุ่ง อาจจะมีปัญหาบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานยุ่งเรื่องอะไรต่างๆยุ่งเข้ามาในชีวิตก็เลยไม่ได้ใส่ใจความรักมากนักอาจจะเป็น ห่างๆกันไปก็ได้นะช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้ขาดนะคะใจเย็นๆ คนคนนี้เขาจริงจังอยู่นะคะบางคนอาจจะพูดคุยอยู่กับคนทางไกลไหมต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองไหม เป็นมาทางยุโรปก็ได้นะคะเนี่ยเป็นคนทางไกลเขากำลังเดินทางเข้ามาในชีวิตเรานะคะขอให้ใจเย็นๆคนคนนี้เขาจริงจังอยู่เขาเรียกว่ามาช้าแต่มาชัวร์ แต่งตัวสวยๆรอเลยเขาว่าอย่างนี้นะคะ <laughs> ราชินีถ้วยยังไงก็เขาจะเข้ามาในชีวิตเรานะคะบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังบางคนอาจจะรอคอยอยู่กับคนที่เราพูดคุยอยู่นี้เขาเป็นยังไงนะเขารักเราไหมเขาคิดถึงไหมเขาอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาเออหลายคนหลายท่านอาจจะคิดนะคะ บางครั้งบางที เราอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับก็ได้บางทีอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นมาก็ได้นะคะ นี่ The Tower นะคะอาจจะได้พบได้เจอหรืออาจจะเจอกันโดยไม่ตั้งใจหรือคนที่เงียบหายไปอยู่ดีๆติดต่อมาเฉยนะเนี่ยเป็นคนทางไกลได้ The Emperor ใครที่พูดคุยอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษาสายฝอ มีโอกาสที่จะ เขาจะติดต่อกลับมาหรือเขาเขาจะมาเซอร์ไพรส์เราเป็นไปได้นะคนคนนี้ถึงเขาจะนิ่งเขาจะเงียบแต่เขาจริงจังอยู่นะคะใจเย็นๆเนาะความรักของเราช่วงนี้อยู่ในช่วงการลุ้นการรอคอย บางคนอาจจะอกหักผิดหวังบางคนอาจจะเลิกลาอาจจะจบกันไป The Death ขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะเลิกลาอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ ห่างกันไปนิ่งเงียบกันไป แต่คำว่า The Death อาจจะไม่ใช่ว่าจบแล้วเสมอไปนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะ บางคนอาจจะถอยออกมาเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะ ขอเวลา พื้นที่ส่วนตัวสักหน่อยอยากเป็นอิสระมันเหนื่อยเหลือเกินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเหนื่อยเหลือเกินที่ต้องวิ่งตามเขา นะคะ The Hierophant หลายท่านหลายคนอาจจะไปพึ่งพาสายมู ไปขอขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวี หรือว่าพระมูรติหรือพระเวสสุวรรณอะไรต่างๆ บางทุกคนพึ่งพาสายมูไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอคนที่ใช่ ขอให้เจอคนจริงจัง ขอให้ความรักของลูกกับเขาสมหวัง ขอให้เราได้ไปต่อกันยาวๆเออนะคะ บางคนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเด้อ ไม่ว่าตัวเขาหรือตัวเรา เราก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้ เขาก็เอาเราออกจากหัวไม่ได้ ต่างคนต่างคิดถึง ต่างคนต่างคิดฮอดนะคะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสสมหวังนะคะ มีโอกาสไปต่อได้ คนที่เราพูดคุยอยู่ทุกวันนี้ คนที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วย คนที่เราคบอยู่ทุกวันนี้ อาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตและอาจจะนิ่งๆเงียบไปทำให้เราคิดเยอะคิดมากก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะเคยเดินจากกันอาจจะตัดความสัมพันธ์กันแต่ตัดไม่ขาดนะคะ ห้าถ้วยนะคะ บางคนอาจจะคิดเยอะคิดมาก ไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้วยมันล้มไปแค่สามเหลืออีกสองยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะ ช่วงนี้เขากำลังเก็บเงินเก็บทองเขากำลังแผนเขากำลังคิดเรื่องเงินเงินทองทองเขากำลังโฟกัสไปที่เรื่องงาน อาจจะเก็บเงินเก็บทองเพื่อมาพบมาเจอกัน อาจจะอยากจะเดินทางมาหาเราหรือเปล่าใครที่คบอยู่กับคนทางไกลนะคะ เขากำลังเก็บเงินเก็บทองอยู่นะคะ เขาโฟกัสไปเรื่องธุรกิจการงานเขามากกว่าทำให้ห่างเหิน บางคนงานเยอะงานมากทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันบ่อย อีกฝ่ายหนึ่งก็คิดเยอะคิดมากแล้วว่าเขารักฉันไหมนะนี่ค่ะนะคะ ช่วงนี้ทำอะไรเกี่ยวกับความรักมักจะไม่ลื่นไม่ไหลความรักของเรานะคะ ติดวิบากกรรมถ้าใครว่างก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ใจเย็นๆเดี๋ยวความรักมันจะลื่นจะไหลนะคะ The Chariot ยังไงก็คนที่คบอยู่กับสายฝอต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษาเขาอยากเดินทางมาพบมาเจอนะ หรือว่าคุณนัดพบนัดเจอกันแล้วเขาจะเดินทางมานะคะ บางท่านบางทีหลายหลายท่านหลายๆคนอาจจะเครียดคิดเยอะคิดมากใช่หรือเขาจะมาไหมเขารักไหมอืมอย่าไปถามตัวเองอย่างนั้น คิดว่าเขาจะมาเขาก็ต้องมาคิดว่าเขารักเขาก็ต้องรักนะ คนคนนี้เขาอาจจะกำลังอยู่ในช่วงการตัดสินใจกำลังอยู่ในช่วงที่การรอคอยนะคะ ไม่ว่าเขาหรือเราก็รอคอยรอคอยเพื่อจะได้มาพบเจอไหมรอคอยวันเวลาที่จะได้เจอหน้ากันไหมเออเป็นไปได้นะคะ บางท่านบางคนบางคู่อาจจะเคยทะเลาะกัน คุยกันและทะเลาะกันนิ่งเงียบกันไป แต่ต่างคนก็ต่างยังมีกันและกันอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหากันบ้างนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดด้วยนะคะ คนที่เราคบอยู่เรากับเขาเป็นคู่กันนะ คู่รักอดีตชาติที่ตามหากันเจอนะคะ โอกาสที่เรากับเขาจะสมหวังก็มีสูงนะคะ ถ้าเขากลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนขึ้นคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ใครที่ยังไม่เจอเนื้อคู่จะได้เจอเนื้อคู่ เขาจะขอแต่งงานเขาจะชัดเจนบางคู่บางท่าน อาจจะถึงขั้นจดทะเบียนสมรสกันก็ได้นะคะ บางทีคนคนนี้เขาจะนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยแสดงอาการอะไรแต่เขารักนะคะ ปากกับใจไม่ค่อยตรงกันคือหมายความว่าบางคนนิ่งเงียบ ไม่อือไม่ฮือแต่รักนะคะ โชคกำลังมา ถึงบางคนอาจจะทิ้งกันไปเลิกกันไปก็จะวงจะกลับมา นี่ค่ะ วงล้อแห่งโชคลาภวงล้อแห่งโชคชะตา ใครที่มีปัญหากันเลิกกันไปมีโอกาส กลับมานะคะ ใครที่รอคอยจังหวะโอกาสเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดี ทั้ง The Sun ทั้ง The Wheel of Fortune ขึ้นมายืนยัน คนคนนี้เขารักนะคะ คนคนนี้เป็นคนมั่งคั่ง เป็นคนมีฐานะ ถ้า <coughs> เป็นคนทางไกลจะมีอายุมากกว่า ห้า ปี สิบ ปี คนคนนี้เขา <coughs> support เราได้นะคะ อายุมากกว่า สิบ ปีขึ้นเนี่ย นะคะ สายฝอ เขาจะเป็นคนนิ่งๆ เขาจะเป็นคนเงียบๆ คนคนนี้จะเป็นคนอีโก้นิดๆ บางครั้งบางทีเราจุกจิกกับเขาไม่ได้นะคะ คนคนนี้เขารักไหม เขารักเขาจริงจังนะคะ ตัวเรานี่ไม่ว่าจะทำอะไรเราก็เครียด เราก็โอ้จะเอายังไงจะไปยังไง อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ แปดดาวขึ้นมาเลย เราคิดเยอะคิดมากเอง ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสไปต่อได้นะ เขาอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ต้องคิดก่อนทำก็ได้นะคะ บางทีตัวเราหรือตัวเขาก็ได้นะ อาจจะมีโลกสองใบหรือคนของเรากับเราอาจจะยังไม่ขาดกันก็ได้ หรือตัวเขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในชีวิตตอนนี้อยู่ในช่วงการตัดสินใจอยู่ในช่วงการ ดูสถานการณ์ก็เป็นไปได้แต่ถามว่ารักไหมรักนะเนี่ยสองถ้วยขึ้นมายืนยันเขารักเราและคุณรักเขา ความรักของเราช่วงนี้กำลังจะดีเดือนหน้านี้ความรักมาแน่นอน เดือนหน้านี้ท่านจะได้เจอเนื้อคู่เดือนหน้านี้อาจจะมีคนมาขอแต่งงานก็ได้นะคะ การรอคอยกำลังจะเข้ามาภายในวันสองวันนี้ภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เป็นไปได้ ความรักของเราจะดีไหมดีมากดีจริงๆนี่ไงจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองโชคลาภหลายเรื่องหลายอย่างใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปนี้เป็นของคุณโอ้ยขอรับพลังงานนี้ด้วยคนเนาะ นะคะ หัวข้อวันนี้ที่ยายเช็คมาก็คือเช็คพลังงานความรักช่วงนี้เขาคิดถึงเราไหมคนคนนั้นจริงจังไหมเขาจริงจังนะคะเราและเขามีโอกาสได้แต่งงานกันสูงนะคะขอให้สมหวังกันทุกคนจ้า